นานๆทีกว่าจะได้รีวิวของที่มันน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ การ์ดจอปกติที่รีวิวไปเนี่ยก็มีแค่ สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ ซึ่งต่อให้รุ่นย่อยของแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยไม่แตกต่างก็จริง แตกต่างกันแค่พัดลมหน้าตาดีไซน์เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ายังไงแล้วตัวชิป จี พี ยู เนี่ยมันก็ยังคงเป็นรุ่นเดียวกันทำให้ความแรงออกมาไม่ต่างกันดูไปก็น่าเบื่อพอสมควรนะครับ และมิหนำซ้ำนะครับ จะรีวิวรุ่นไหนก็รีวิวไปเถอะเพราะมันไม่มีขายอยู่แล้วอะวันนี้นะครับผมก็มีการ์ดจอมาใหม่แล้วตัวหนึ่งนะครับ มันคือ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น flagship รุ่นใหม่ของการ์ดจอ gaming จากทาง NVIDIA RTX สามสิบ Series เลยนะครับ และบอกได้เลยว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจกว่าที่คิด มันอาจจะเป็นความหวังใหม่ของฝั่งเกมเมอร์ก็ได้นะครับ เป็นเพราะอะไรและมีฟีเจอร์ยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าการ์ดที่ได้มาเนี่ยผมได้มาจาก NVIDIA โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น Founders Edition หมายความว่าเป็นการ์ดที่ NVIDIA อยากให้เป็นนะครับ ตัวนี้ควรจะเป็นมาตรฐานกลางในการรีวิวทุกตัวนะครับ ซึ่งตัว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยผมก็ยังมีอยู่นะครับ และตัวใหม่เนี่ยก็เป็น RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti อย่างแรกเรามาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ คิดว่าตัวไหนเป็นรุ่นแพงกว่ากันครับ คำตอบคือตัวนี้นะฮะเพราะว่ากล่องตัวนี้มันใหญ่กว่านะครับ มันคือ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ธรรมดา พอมาเป็นตัว Ti แล้วเนี่ยขนาดกล่องมันบางลงซะอย่างนั้นนะครับ แต่ธีมอื่นๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งการแบบคาดลายอะไรมา มันก็ยังอยู่ในแถบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ดูแล้วมันก็ยังคงเป็นการ์ดตระกูลเดียวกันนั่นแหละ เพียงแค่กล่องเนี่ยมันจะเล็กลงมาเท่านั้นนะครับ แกะออกมาภายในมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมัน pattern หลักๆ มันก็คล้ายๆกับตัวของ สามศูนย์แปดศูนย์ นั่นแหละครับ เพียงแค่ตัวกล่องมันบางกว่า ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเป็นกล่องหนาอยู่แล้วถูกไหมเดี๋ยวนี้ยิ่ง compact ยิ่งดีนะครับ เรารักโลกกันไง ตัวการ์ดจอก็วางอยู่ตำแหน่งที่มันควรจะเป็นนะครับ ซึ่งก็โชว์แบบหลาๆออกมาเลย แล้วก็ด้านใน pattern อะไรต่างๆ มันก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีไอ้กล่องนี้มานะครับ ภายในกล่องนี้มันก็จะประกอบไปด้วยสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็คือไอ้เนี่ย ไอ้สิบสอง pin เนี่ย ซึ่งตัวการ์ดมันก็ยังคงเป็น สิบสอง pin เหมือนเดิมนะครับ แปด pin สองหัว เป็น สิบสอง pin หนึ่งหัวนะครับ มาบ่นกันก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้ผมเนี่ยมีทั้ง RTX สามศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ แต่ประเด็นก็คือไอ้ตัวเนี้ยหัวแปลงเนี่ยของ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ผมมันหายไปแล้วนะครับทำให้ สามศูนย์แปดศูนย์ ที่ผมมีอยู่ที่ออฟฟิศนี้ เป็นที่ทับกระดาษมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ จนกระทั่ง สามศูนย์แปดศูนย์ Ti มาเนี่ยผมจึงยืมตัวนี้มาเพื่อ test เทียบกันได้นะครับ สรุปง่ายๆเลยขอบ่นหน่อยนะครับ ถ้าคุณทำไอ้นี่หาย การ์ดจอตัวนี้ก็จะไม่มีค่าไปเลยนะครับ เวลา NVIDIA เขาออกแบบเนี่ยเขาคิดแค่ว่าในอนาคตเนี่ยไอ้สิบสอง pin หัวเดียวเนี่ยมันมีกำลังการจ่ายไฟได้ดีกว่า แปด pin สอง หัวด้วยซ้ำ อนาคตอาจจะทำให้การจัดสายไฟอะไรต่างๆในเคสมันง่ายขึ้น แต่คือณเวลานี้มันยังไม่ใช่ครับ ถึงแม้จะเปิดตัว RTX สามสิบ มาสักพักใหญ่ละ ก็ยังไม่ได้มี power supply เจ้าไหนในตลาดที่มาขายทั่วไปอะครับที่มากับหัวแบบ สิบสอง pin จากโรงงานเลยทำให้การ์ด Founder Edition เนี่ยจุดด้อยหลักๆ ที่เขาอยากให้เป็นจุดเด่น มันกลับกลายเป็นจุดด้อยเนี่ยก็คือต้องใช้หัวแปลงนี่แหละบ่นกันเสร็จไปแล้วเดี๋ยวมาพูดกันถึงคอนเซปต์ของ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti กันก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย RTX สามศูนย์แปดศูนย์ มันคือการ์ด flagship หรือว่าการ์ดเรือธงของตระกูล gaming นะครับ หลายๆคนจะถามว่าอ่ะแล้ว สามศูนย์เก้าศูนย์ มันอยู่ไหน จริง ๆ แล้ว สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันไม่ได้เป็นการ์ด gaming ทีเดียว เพราะว่าประสิทธิภาพอะไรต่างๆ มันแรงกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่า Memory มันให้มาแบบเยอะมาก ให้มาแบบมโหฬารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นเกม และทำงานพวกกราฟิกด้วยคล้ายๆกับพวกการ์ดตระกูลไททันอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้า gaming pure ๆเนี่ย สามศูนย์แปดศูนย์ มันเป็น flagship จนกระทั่ง สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เปิดตัวเข้ามานั่นเอง หน้าตาตัวการ์ดยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคุณก็คงแยกไม่ออกครับว่ามันก็คือ GeForce RTX ตัวไหน ถ้าปิดคำว่า Ti ไปตรงนี้ก็อาจจะไม่รู้นะครับ ต้องมาวางเทียบกันจริงๆ ถึงจะรู้ว่าตัวไหนมันคือตัวไหนนะครับ ดีไซน์งานประกอบไม่เคยติอยู่แล้ว Founder Edition ดีที่สุดในการ์ดจอของ NVIDIA ทั้งหมดแล้วนะครับ มันแน่นมากคุณบิดยังไงมันก็ไม่ไปอ่ะ เพราะว่าการ์ดตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้คุณแกะนะครับ มันไม่ได้มีน็อตอยู่ที่ฝั่งไหนเลย ถ้าจะแกะเนี่ยบอกได้เลยว่ารื้อยกใหญ่ และด้วยความสามารถอันน้อยนี้ของผมอาจจะใส่กลับเหมือนเดิมไม่ได้ อีกอย่าง NVIDIA เขาขอไม่ให้แกะผมก็จะไม่แกะนะครับ เพราะกลัวทำการ์ดเขาพังด้วย เช่นเดียวกัน พัดลมมันยังเป็น สอง ทางเหมือนเดิม Axial Tech Fan นะครับ ก็คือทุกใบพัดจะมีการเชื่อมติดกันทำให้ลมเนี่ยสามารถคุมทิศทางได้ดี แล้วก็ยิงกับ สอง ทางอย่างเงี้ยมันสามารถเป่า Airflow ดูดออกไปด้วยพัดลมด้านหลังเคสได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับ การ์ดจอใหม่ๆเนี่ยแม้กระทั่งพวกแบรนด์ เอ ไอ บี ต่างๆเองเขาก็หันมาใช้วิธีนี้เยอะเหมือนกันนะครับ I O ก็ยังเป็นมาตรฐานเหมือนกับตัว สามศูนย์แปดศูนย์ ธรรมดานะครับก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชันใหม่ แล้วก็ DisplayPort ทั้งหมด ต่อมาจะเป็นในเรื่องของราคานะครับ ซึ่ง NVIDIA เปิดตัวมาได้ดีมากนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะฮะ ตีเป็นเงินไทยแล้วณเวลาตอนนี้เลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบแปด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ อันนี้คือราคาที่ NVIDIA เปิดตัวนะ แต่ความเป็นจริงก็คือมันตลกอะครับ <laughs> ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท กับการ์ดรุ่นท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่ NVIDIA เปิดตัว แต่คุณลองไปดูความเป็นจริงดิ เนี่ยขนาดผมถ่ายก่อนวันเปิดตัวนะ ผมเห็นบางแบรนด์เนี่ยดันราคาขึ้นไป สามพันสามร้อย เหรียญกันแล้วนะครับ แสนกว่าบาทอ่ะ คือ NVIDIA เปิดตัวมาแค่ สามหมื่น เกือบ สี่หมื่น แต่ราคาจริงมันเป็นแสนนะครับ และด้วยสถานการณ์ตอนนี้กว่าจะถึงมือผู้บริโภคจริง ผมก็เดาว่ามันก็น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่า สามศูนย์แปดศูนย์ ตอนนี้มันก็ปาไปเท่าไหร่ละ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมพูดไปตอนแรกว่าการ์ดตัวนี้อาจจะเป็นความหวังของเกมเมอร์เลยเนี่ยมันคืออะไรคำตอบก็คือแรงขุดของเขานะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณดูรีวิวนี้น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า NVIDIA ล็อตใหม่ๆเนี่ยมี สาม ศูนย์หกศูนย์ แอล เอช อาร์ หรือว่า Light Hash Rate สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti และ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ที่เปิดตัวมาล่าสุดนี้นะครับ ทุกตัวนี้มันจะถูกตอนนะครับ ถูกตัดกำลังการขุดทำให้มันไม่สามารถขุดได้เต็มประสิทธิภาพที่เหมาะสมกับ segment ของมันนะครับ และผมก็เอาไปทดสอบมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คิดว่าการ์ดจออยู่กับผมหลาย ๆ อาทิตย์ ผมก็คงไม่ได้เอาไป test อย่างเดียวในการเล่นเกมใช่ไหม ผมเอาไป test การขุดนี่แหละครับ หลักๆแล้วผมเอาไปเสียบในคอมที่เป็น Windows นะ ใช้ NiceHash ปกติเลยนะครับ แล้วก็อัลกอริทึมที่ทดสอบมาเนี่ยจะเป็น Dagger นะครับ พลังการขุดออกมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เอาตรงว่าไม่น่าประทับใจอ่ะด้วยความที่มันเป็น RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti แล้วนะครับ เมื่อเทียบกับตัว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ มาตรฐานนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยกำลังขุดทำได้ที่ แปดสิบหกจุดศูนย์เจ็ด และ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ ทำได้ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดเก้าสาม นะครับ อันนี้ก็คือที่ผม cap screen มานะ ทั้งหมดนี้เป็นการ์ดแบบ original นะครับ คือไม่มีการโมไฟ ไม่มีการ overclock undervolt หรืออะไรต่างๆเลย และการขุดเนี่ยเป็น auto ผ่าน NiceHash Algorithm Dagger ใน Windows ทั้งหมด ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเมื่อเทียบกับ สามศูนย์แปดศูนย์ ธรรมดาที่มันควรจะแรงกว่าแล้วเนี่ย มันกลับมีกำลังขุดที่สู้ไม่ได้นะครับ หายไปเกือบครึ่ง และยิ่งเทียบกับตัว RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ แล้วเนี่ย มันหายไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการ์ดตัวนี้น่าจะไม่ถูกใจสายเหมืองนะครับ ถามว่า ห้าสิบหก เนี่ยมันยังแรงไหม มันแรงนะครับ แต่ว่าคือเมื่อเทียบกับราคาค่าตัวแสนหนึ่งของมันที่แบบเขาไปปั่นราคากันเนี่ย ได้แรงขุดเท่านี้มันไม่น่าซื้อครับ แต่ก็ดีแล้วนะครับ NVIDIA เขาอยู่ข้างเกมเมอร์นะครับ พยายามแบ่งตลาดเป็น สอง กลุ่มเลย ไอ้พวกสายขุดก็ไปซื้อการ์ดจอสำหรับนักขุดไป ส่วนไอ้การ์ดจอพวกนี้ก็เอาไปให้เกมเมอร์เขาเล่นกันดีกว่านะครับ ถึงแม้ราคามันจะยังน่ากลัวอยู่ก็ตาม แต่คือแบบอาจจะแย่งกันแค่ในหมู่ของเกมเมอร์กันเองไง ไม่ต้องไปแย่งกับพวกแบบสายขุดแต่อย่างใด รายละเอียดต่างๆในโปรแกรม จี พี ยู Z เวอร์ชัน สองจุดสี่ เนี่ยสามารถโชว์ได้ครบถ้วนแล้วนะครับ เพราะว่าทาง Tech Power Up เขาคงได้การ์ดจอไปใช้สักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับ โดยตัว จี พี ยู เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ มันเป็น จี เอ หนึ่งศูนย์สอง เหมือนกับตัว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เทคโนโลยีการผลิต แปด นาโนเมตร เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Sub Vendor ตัวนี้มันก็เป็น NVIDIA นั่นแหละครับ เพราะว่าการ์ดมันเป็น Founder Edition นะครับ และ Shader หรือ CUDA Core มีมามากกว่านะครับ ตัวนี้แตะหมื่นแล้วครับ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ นะครับ Memory RAM ก็เป็น จี ดี อาร์ หก เหมือนกัน แต่ว่ามีจำนวนมากกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ กับตัว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้หลักๆ แล้วตัว จี พี ยู โดยรวม code name อะไรต่างๆ มันจะเหมือนกัน แต่ว่ามีจำนวน CUDA Core มากกว่า แล้วก็จะมี Memory ที่มากกว่าครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องการเล่นเกมกันเลยดีกว่า และผลทดสอบของพวก สาม ดี Mark นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า Driver ที่จะใช้ทดสอบเนี่ยเป็น Driver Beta นะครับ ออกมาหลายอาทิตย์ก่อนวันที่การ์ดจะเปิดตัวจริง เพราะฉะนั้นแล้วจะมีเกมบางเกมเนี่ยเล่นไม่ได้ มีเกมบางเกมที่เด้ง แล้วก็ frame rate swing เป็นเรื่องปกติของ driver ตัวเกมที่ ยังไม่ได้รองรับแบบ Official นั่นเอง เพราะฉะนั้นผลทดสอบเนี่ยอาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็อาจจะดูคร่าวๆไว้ได้ก่อนครับ การเล่นเกมมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยทาง NVIDIA เขาเคลมมาว่า RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยมันจะแรงกว่า สองศูนย์แปดศูนย์ Ti ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า มีเทคโนโลยีมีฟีเจอร์ต่างๆที่ใหม่กว่านะครับ ดี แอล เอส เอส Gen ใหม่ Real Time Ray Tracing ตัว Core การประมวลผล Ray Tracing แบบ Real Time เนี่ยมันเป็น Gen ใหม่แล้ว ทุกอย่างดีกว่า สองศูนย์แปดศูนย์ Ti อย่างแน่นอนอ้าวก็แน่สิครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดใน gen ใหม่ แต่เขาไม่ได้พูดตรงไหนเลยใน slide Presentation ของเขาว่ามันดีกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ มากขนาดไหน แต่กลับเอาไปเทียบกับการ์ด gen ที่แล้วที่เปิดตัวมานานมากๆแล้วเนี่ยก็ถ้าให้เดานะครับ มันก็อาจจะไม่ได้แรงกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ ปกติมากนัก ซึ่งผลทดสอบจากที่ลองมาเนี่ยครับ ก็อย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้แรงกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ ธรรมดามากนักนะฮะ ตัว สาม ดี Mark ทั้งหมดคะแนนก็บ่งบอกแล้วนะครับ ว่าแรงกว่าจริงนะครับ สเปคที่ผมใช้ทดสอบนี้โดยรวมแล้วมันก็เป็นเหมือนกับที่ผมใช้ทดสอบของ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ก็คือเป็น ซี พี ยู Intel Gen สิบ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ แล้วก็ RAM สิบหก กิก บัส สามพันหกร้อย นะฮะ ส่วนตัวเมนบอร์ดก็เป็น Maximus Extreme ใน Gen ที่ สิบสอง นะฮะ ทั้งหมดนี้พยายามให้สเปคทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่เวอร์ชัน Windows แค่นั้น ประสิทธิภาพก็เป็นออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละ ส่วนการเล่นเกมนะครับ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ธรรมดาไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเลยแม้แต่น้อย ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเช่นเดียวกัน เพราะว่าของเขาเนี่ยสามารถปรับสุด Resolution โฟร์ เค และเปิด Real Time Ray Tracing แบบ Ultra ได้หมดเลยนะครับ เกม Shadow of the Tomb Raider ก็จะเห็นว่าเฟรมเนี่ยเหลือเฟือนะครับ เหลือเฟือทั้งแบบ โฟร์ เค ดี เอ็กซ์ อาร์ สุดๆ จนไปถึง Full เอช ดี Full เอช ดี นี่เอาตรงผมว่ามันเกินความจำเป็นของการ์ดตัวนี้ไปด้วยซ้ำนะครับ ทู เค ลื่นๆ ส่วน โฟร์ เค เนี่ยก็ยังยืนพื้นเหนือ หกสิบ ได้ตลอดเวลานะครับ ถัดมาเป็น Red Dead Redemption ทู นะครับ เกมนี้ก็กินสเปคทุกอย่างนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ให้สุดจริงๆ ซี พี ยู คุณก็ต้องสุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าของผมผมว่ามันไหวนะ ทั้งตัว ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอนะครับ เฟรมก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ในส่วนของ โฟร์ เค ทู เค หรือว่า Full เอช ดี โดยที่ Full เอช ดี เนี่ยมันก็ยังเกินความคุ้มค่าของการ์ดจอตัวนี้ไปอยู่ดีนะครับ แนะนำว่าเล่น ทู เค หรือว่า โฟร์ เค เป็นหลักจะคุ้มนะครับ ส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยที่ผม test ปกติจะเป็น Assassin's Creed Valhalla นะครับ แต่ว่าอันนี้มัน test ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรนะ เวลาผมเข้าเกมไม่ว่าจะเป็น Windows Mode หรือว่าจะเป็น Full Screen อะไรต่างๆนะครับ เด้งทุกครั้งเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจสำหรับการ์ดจอที่ยังไม่เปิดตัวและ Driver เวอร์ชัน Beta ณ เวลาที่คุณดูตอนนี้ NVIDIA คงแบบ Official Driver เปิดออกมาแล้วนะครับ อาจจะเล่นได้แล้วก็ได้เช่นเดียวกัน เฟรมเท่าไหร่ใครทราบช่วยคอมเมนต์มาสักหน่อย สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมินะครับ การ์ดตัวนี้เป็นยังไง อย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีฟีเจอร์ให้พัดลมหยุดหมุนตอนช่วง Idle นะครับทำให้อุณหภูมิใน Idle เนี่ยอาจจะดูสูงสักนิดนึง เพราะว่า ห้าสิบ กว่าๆ Hotspot หกสิบ กว่าๆตอนแรกผมก็ตกใจ แต่พอหันไปดูที่พัดลมอ๋อมันไม่หมุนนะฮะ เดี๋ยวนี้การ์ด Founders Edition ก็มีฟีเจอร์เหมือนกับพวกการ์ด เอ ไอ บี แล้วทำให้ไม่มีเสียงรบกวน ไม่ดูดฝุ่นเข้าไปในตัวการ์ดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ เวลาไม่มีโหลดนะ แต่ว่าพอ Full Load เนี่ย ก็ขึ้นที่ประมาณ เจ็ดสิบหก องศาเซลเซียส กับช่วงฤดูฝนแต่ว่าโคตรร้อนแบบตอนนี้นะครับ ห้องผมก็เปิดแอร์ ยี่สิบห้าแหละจริงๆมันอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ เพราะว่าแอร์มันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ ช่วงนี้การ์ดจอมันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดสอง องศาก็โอเคนะครับ hotspot สูงที่สุด แปดสิบสอง องศา และอุณหภูมิแรมก็ร้อนเช่นเดียวกันนะครับ ที่ เก้าสิบแปด องศาเซลเซียส แต่ว่าแรมเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อนเท่าตัว สามศูนย์เก้าศูนย์ นะ ตัวเลขแบบนี้หลายๆคนอาจจะตกใจ โอ้โห น้ำแทบจะเดือดแล้ว แต่จริงๆสำหรับผู้ผลิตการ์ดพวกนี้เขาบอกมาแล้วว่าปกติครับ รอบพัดลมในช่วง full load อยู่ประมาณ สองพัน กว่ารอบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ยินเสียงเลยแม้แต่น้อยนะครับ พัดลมจาก power supply ผมยังดังกว่านะครับ ยอมรับว่าพัดลม Axial Tech Fan ของเขาเนี่ยสามารถคุมทิศทางลมได้ดี รอบการทำงาน สองพัน กว่าปกติ แล้วก็อาจจะมีเสียงบางๆบ้างนะครับแต่ตัวนี้มันไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมยอมรับว่างานออกแบบตัวการ์ดถือว่าทำได้ดีจริง ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการบริโภคพลังงานนะครับ ผมก็เสียบวัดจาก wall plug เหมือนเดิมเลยนะครับ ทั้ง system ของเราเนี่ยในช่วง idle ทั้งหมดจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แต่พอ full load เฉพาะการ์ดจอด้วยโปรแกรม FurMark แล้วเนี่ยขึ้นไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า วัตต์นะครับ หรือตีรวมๆว่า ห้าร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ มันไม่ใช่การ์ดจอที่ประหยัดพลังงานแต่อย่างใดนะครับ แต่โดยรวมแล้วสำหรับคนที่มีงบประมาณซื้อการ์ดจอแบบนี้ power supply คุณก็คงไม่ใช่ power supply เล็กๆ อยู่แล้วไงถูกไหมครับสำหรับ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ตัวใหม่ของ NVIDIA เนี่ยทำให้ผมประทับใจได้ไหมก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่เพราะว่าผมประทับใจไปแล้วตอน สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ตอนนั้นยอมรับตรงๆเลยว่ามันแรงขึ้นจริงเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันเด็ดดวงจริงๆนะครับ แต่พอเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ Ti คือมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากในเชิงของฮาร์ดแวร์นะครับ ประสิทธิภาพโดยรวมก็อาจจะดีขึ้นแบบแค่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ใหม่เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการ optimize software อะไรต่างๆมากกว่านะครับ ซึ่งเกมที่เขา recommend ให้ผม test มา ผมก็ไม่มีด้วยไง แต่โดยรวมแล้วสำหรับเกมที่ผม test มันก็ดีขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าที่น่าตกใจที่น่าพูดถึงจริงเนี่ยก็คือการตอนแรงขุดของเขานะครับ ที่การ์ดตัวนี้เล่นเกมได้ดีเท่าเดิม แต่ว่าในเรื่องของการขุดเนี่ยมันหายไปอยู่พอสมควรทำให้อาจจะไม่คุ้มแล้วสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปขุดนะครับสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของราคาแล้วว่าจะมีขายหรือเปล่าเนี่ย อันนี้บอกได้เลยนะครับว่าก็คงยังยากนะครับ เพราะว่าต่อให้การ์ดมันขุดไม่ได้เรื่อง มันไม่คุ้มราคาจริงๆ แต่มันเล่นเกมดีขนาดนี้ เกมเมอร์บนโลกนี้ก็มีหลายคนที่ยังเซียนอยู่นะครับ ยังไม่มีการ์ดจอใช้ เขาก็ไปแย่งกันอยู่ดี คุณไม่ต้องแย่งกับพวก miner แล้ว คุณก็ยังคงต้องแย่งกับพวกเกมเมอร์ และด้วยสภาวะชิปขาดตลาดตอนนี้ supply chain ของเขาเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนก่อนช่วงโควิดนะครับ และต่อให้เหมืองแตกเลยคริปโตเคอเรนซีไม่มีราคาแล้วเลยเนี่ย ราคาการ์ดจอมันจะกลับมาเป็นปกติไหม ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันยากนะครับ เพราะว่าในเรื่อง supply chain อะไรต่างๆเนี่ยมันมันคือมันมีปัญหาไปแล้วไง พวก vendor พวกแบรนด์ พวกผู้ผลิตอะไรต่างๆ เขาก็รับซื้อมาผลิตมาในต้นทุนที่สูงกว่าอยู่แล้ว จะให้เขามาขายราคา ถูกๆเหมือนเดิม มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ราคาที่ NVIDIA เขาโปรโมทมาหน้าเว็บว่าแบบ สามหมื่น เกือบเกือบ สี่หมื่น เนี่ย ถามจริงๆ จะมีใครสักคนไหมที่กดได้นะครับ ต่อให้กดได้แบบโชคดีจริงๆ ผมมั่นใจเลยว่าไอ้ที่กดได้ไม่ใช่คนแต่จะเป็นบอท